ยการเชื่อม การเชื่อมต่อล่าช้า กรรไกรไม่มี ปลายมันตู้ เพื่อนๆพักทานข้าวกันหรือยังคะ เพื่อน โอ้ยการเชื่อม การเชื่อมต่อล่าช้าอย่างเนี่ยงานฝีมือ ใช้ได้ไหม ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เน็ตไม่ดีค่ะ เมื่อวานตั้งใจจะไลฟ์ปรากฏว่าเพื่อนฟังไม่รู้เรื่องเลย เน็ตเป็นยังไงอีกเนาะเช้า วันนี้เมื่อวานจะลองตั้งค่าเน็ตดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้อยเออ ค่ะ ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องร่วงหัก ลืมสลือเสียงก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นเท่าไหร่เลย เสียงก็ไม่ค่อยมีค่ะ แย่เลย เดี๋ยวนะคะอย่าได้ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง เป็นพันตัว พอทำเสร็จแล้วภูมิใจ เมื่อกี้จะมาตั้ง กล้องไลฟ์สดถือขาตั้งกล้องมาขาตั้งกล้องร่วง หัก กรรไกรไม่มี ปลายมันตู้ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้เน็ตก็ใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ยแหละพอเราจะทำอะไรจริงจังมันก็ไม่ได้ สะดุดอีกแล้วมั้ง ตัวหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาหลายนาทีเหมือนกันนะ แล้วกว่าจะได้เป็นร้อย พับเหรียญโปรยทานค่ะที่บ้าน พับไว้ใกล้จะหมดแล้ว มันเหลืออีกไม่น่าจะถึงสองนี้ สามวันแล้วแต่วันนี้เสียงก็เออโอเคขึ้นนิด บุญงานอะไรของเราเรื่อยเปื่อย แต่พับไว้เผื่อมีคนสั่งเราก็จะได้จับขายเลย เสียงก็ไม่ค่อยมีแต่ก็จำเป็นต้องไลฟ์ สวัสดีค่ะ มันยังใช้ได้อยู่ไหมอ่ะ น้ำมูก น้ำมูกก็ไหลเยอะมาก ตัวหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาหลายนาทีเหมือนกันนะ แล้วกว่าจะได้เป็นร้อย ใช้ได้ไหม นั่นเห็นไหม มันก็บอกว่าการเชื่อมต่อล่าช้า แล้วยายที่จะทำยังไงเนี่ยเน็ต บ้านก็ใช้ไม่ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นพันตัว พอทำเสร็จแล้วภูมิใจ ต่อล่าช้า แสดงว่าเน็ตเราก็ต้องค้าง แล้วจะทำยังไง กรรไกรไม่มี ปลายมันตู้เน็ตเครื่องมันจะค้างไหมวันนี้ <laughs> มาลุ้นกัน เอาจ้างครับเหรียญโปรยทาน แย่เลย เดี๋ยวนะคะอย่าลืมขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ที่เผลอแป๊บเดียวเที่ยงครึ่งแล้ว สะดุดอีกแล้วมั้ง วันนี้วันที่สิบห้า สิบหก สิบหกหรือสิบห้า สิบหกแล้วสิ เมื่อเช้าเห็นเขาพูดเรื่องหวยกันแสดงว่าต้องเป็นสิบหกแล้ว ทุกอย่างแหละงานฝีมือ น้ำมูก น้ำมูกก็ไหลเยอะมาก วันนี้วันที่สิบห้า สิบหก สิบหกหรือสิบห้า สิบหกแล้วสิ เมื่อเช้าเห็นเขาพูดเรื่องหวยกันแสดงว่าต้องเป็นสิบหกแล้ว ใช้ได้ไหม กรรไกรไม่มี ปลายมันตู้ เดี๋ยวยายทิพย์ขอลองปรับเน็ตแป๊บนึงนะคะ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้ เน็ตก็ใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ยแหละ พอเราจะทำอะไรจริงจังมันก็ไม่ได้ เมื่อกี้จะมาตั้ง กล้องไลฟ์สด ถือขาตั้งกล้องมาขาตั้งกล้องร่วง หัก สลึมสลือ เสียงก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นเท่าไหร่เลย เสียงก็ไม่ค่อยมีค่ะ แย่เลย เดี๋ยวนะคะยายทิพย์ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สี่ จนวันนี้ยังไม่คลอดเลย กำหนดคลอดวันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภา มันยังใช้ได้อยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวที่เปลี่ยนมาใช้เน็ตเครื่องนะ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวที่เปลี่ยนมาใช้เน็ตเครื่องเป็นพันตัว พอทำเสร็จแล้วภูมิใจ เดี๋ยวที่เปลี่ยนมาใช้เน็ตเครื่องนะ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวที่เปลี่ยนมาใช้เน็ตเครื่อง ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เน็ตไม่